ไม่เอาอี เฮียผมโดนพังนะถ้าผมเอาอะโดนพังนะ คนในแก๊งน่าจะผมพังอะ เอาเป็นว่าเราเราเล่นตามเกมดีกว่าเราเล่นตามเพจแก๊งดีกว่าแก๊งว่าไงเราว่างั้น พี่พี่ตีอยากตีแต่แก๊งไม่อยากตีอะคือเราจะเอาใจคนคนเดียวไม่ได้เราต้องเอาใจสามสิบคน เฮ้ยขอบคุณครับพี่โจเซฟ ผมไม่กลัวปืนใหม่หรอกเว้ยผมไม่กลัวอะไรหรอกผมกลัวอย่างเดียวอะผมกลัวว่าไฟแก๊งเรามันไม่แข็งเหมือนเมื่อก่อนอะ คือถ้าแก๊งเรามันเป็นแบบยุคก่อนอะคือถึงมันจะของน้อยแต่มันโหดไง มันโหดจัดเลย ตอนนี้มันไม่โหดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว <laughs> เออเรียกเรียกไอ้นั่นมาดีสล็อตสล็อตรับ MKK อะสล็อตรับ MKK อะ ตัวละครลับ MKK อะ อยากอยากได้ตัวละครลับ MKK อะสล็อตที่สามเอ็ดอะ โอ้โหเยอะอ๋อโอเคโอเคไอ้เหี้ยโอเค
เก้าพันแปด
เยอะ
ฮัลโหลครับ
เสียวตูด
ครับผม
ตอนผมไปใช้สีขาวผมเคยโดนเรียกเก็บเงินนะครับผมจะเอาเงินคืนอะ
โดนโดนใครครับ
ชอปเปอร์ครับ
โอ้โหชอปเปอร์วางงานไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาบอกว่าถ้าพร้อมให้มาเอาเงินคืนอะ
ให้ให้ไปให้ไปพี่
เท่าเท่าไหร่ครับ
เอ่อห้า M ครับแล้วก็มีน้องเอ้ยมีเพื่อนในแก๊งผม โอนเงินผิดให้คนชื่อบิลลี่อเวกครับ ไม่ได้คืน
เท่าไหร่วะ
เท่าเท่าไหร่ครับ
เขาบิดไป
หกแสนสอง
แสน
โอ้หกแสนสองเอาไปเถอะ
มันมันรวมพวกที่ผมโดนไถเกาะไถอะไรด้วยก็ก็ประมาณสิบ M ครับ
ไปไถ่ท่าไหนครับ
เอากำไรเลยวะนั่นอ่ะ
ก็ก็โดนไปเยอะอะครับ
สิบ M เล่นดีกว่า
อยู่อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอจำไม่ได้เหรอ
โดน โดนใครครับ
โดนคนในแก๊งคนเนี้ยครับ
ใครใครครับผมไม่ได้ให้ทำอย่างนั้นนะครับ
ใช่เหรอครับ
พี่เด
จำไม่ได้เหรอ
ชื่ออะไรครับ
ความจำไม่ดีหรือเปล่า
ช่วยรื้อความจำดิ
เนี่ยโหเล่นเลยได้เลย
รื้อความ
โหเปาโลย
จำหน่อยไหม
ใครไปทำอะไรงั้นน่ะน้อง
ธนาคารท่าเรือล่างครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
สะพานไอสะพานตรงทางจะไปเลเบลอะ
ใครครับผมสีอะไรครับ
ให้ผมอุ้มไปดูสถานที่เกิดเหตุไหมครับ
ไม่ต้องครับผมผมสีอะไรครับพี่
นี่ไม่ต้องครับมันจะแทงเว้ย
เอางี้ดีกว่าครับจะจะจ่ายไหมครับ
เอาอยู่ๆจะไม่ให้ผมจ่ายเรื่องอะไรครับ
ก็คุณ
เรื่องเงินผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เคย คุณก็อยู่ไม่ใช่เหรอครับคุณคุณอยู่กันหลายคนเลยนะครับ
ไม่ได้อยู่
เฮ้ย
ในแก๊ง
ซื้อไม่ติดคือไม่ติดเรื่องมันซื้อไม่ติดเว้ยมึงก็แทงกูดิ
ตั้ง ใส่สีขาว
เฮ้ย เฮียแม่งแม่งแม่งเย็นวูพี่สันหลังว่ะแก๊งแม่งน่ากลัวว่ะ ไอ้เฮีย แอล เค แอล เค ยังไม่น่ากลัวขนาดนี้อ่ะ
มึงโดนไปกี่ตัวเพื่อนวันนั้นอะเกาะเพนเอดี
ยี่ห้าตัวเพื่อนหมดตัวเพื่อน
หลายอะกล่องซ่อมอีกอะ
มันมันกดทิ้งด้วยเพื่อน
ได้จนจัดเลยรูดหมดเลย
มึงเดี่ยวกูว่าไอสัตว์ออกแกมาเดี่ยวกูป่ะ ไอ้เชี่ย
เห็นไถไปหมดเลยเนี่ยพี่ติก้า
กล่องซ่อมด้วยกล่องซ่อมหมดตัวเลย
อยู่มาเป็นปีไม่มีอะไรเลยเปล่าวะ
โลโลพี่มีใคร
โดนคำพูดนี่แรงแดงอยู่มาเป็นปี
พี่
จริงนะจริงนะกูเห็น
ปี
ไปแบบไปถ่าย
ตีหายตีหาย
เขาบอกบิลลี่เคยบิดเงินเขาเหรอ
ไม่ มันจำผิดหรือเปล่า ไอการโอนเงิน
เขาจำได้เหรอจำไม่ได้เหรอ
แล้วก็มันไป
เออหรือหรือความจำหน่อยไหม
เออแล้วมันตามที่พี่ตีแล้วมันติดมั้งแบบเชิงแบบ
ไม่ใช่เรื่อง
คนละเรื่องคนละเรื่อง
พี่เขาไปแล้วเหรอ
เอ็มเคไม่กล้า
คนละเรื่อง
มันเอานะ MKK จะไปนะมันนะ
เออผมว่าเอานะตอนผมอยู่เสียไม่ได้นะ
ชื่ออะไรนะคนที่
บิลลี่เอาไว้ผมมีเบอร์ด้วยผมเคยให้ตำรวจช่วยหาอยู่
มึงบอกเบอร์เขาไปดิ
ซ้ายหรือขวาดี
บอกชื่อก็ได้บอกชื่อเขาไป
บิลลี่
บอกบิลลี่เคยมันเคยโอนเงินมาแล้วบิลลี่
อยู่อยู่อยู่แก๊งคุณไหมครับ
เคยนานแล้ว
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
คนไหน
เกือบนานแล้ว
คนไหนที่
บิลลี่เองมาคลิปเป็นเล็กหน่อยบิลลี่
มันมันเกินสองวันแล้วมันเกินสองวัน
อยู่มาเป็นปีด้วยนะยอมไม่ได้
แล้ว
จริงนะแกงเพิ่งขึ้นด้วยนะแล้ว
ตั้งตั้งแต่ดู MKK มา MKK ไม่เคยก้มให้ใครเลยนะ
เฮ้ยพี่คิ
นอกจากเรานะ
จังวะ
ว่าซ้ายเปิด
หกแสนสองครับหกแสนสอง
ขวาสะดุด
อ่ะผมว่าแดงแดงแดงใส่
MKK แม่งไม่ไหวแน่เลยว่ะกูว่ามึงว่าไงนาย
อันนี้เราต้องคืนเขาใช่ไหมพี่ว่าอะไรอ่ะ
ซ้ายก็โดนขวาก็โดนเอาไงดีวะเพื่อน
ซ้ายก็โดนขวาก็โดนงั้นละโดนแซมบิเลยละกัน
แมวเดินเปิดออกมันก็เปิดดิแต่เรายืนอยู่มันก็เปิดนะทำอะไรไม่ได้อะตอนนี้ได้ต้องรอโดนแทงอะโดนรุบโรงพยาบาล
ได้ยินว่าเขาจะเล่นกับสีส้มด้วยนะ
เออหน้าหนังตะลุงอ่ะเพื่อน
เออถ้าเปิดช้ามันไปเล่นกับเอเคดีซวยอดเล่นนะ
เออ
สามเลยดิสามเลยปะ
สรุปจะจ่ายหรือจะเล่นครับ
ใครเปิดก่อนได้ได้เปรียบอะตอนเนี้ย
ไม่รู้อะไรเลยครับ คนไหนครับที่เอาของไปครับ
คุยผมคุยด้วยดีๆนะครับ
ครับผมผมก็คุยด้วยดีนี่ครับ คนไหนครับที่เอาของไป เพื่อนผมไม่มีใครบอกเลยว่าเอา
กูว่าต้อง
กล้าเล่นหรือเปล่าครับผมมาสองเดือนเองกล้าปะ
ไม่ผมถามเรื่องของ
แรงอยู่มาเป็น
จังหวะนี้ MKK เสียไม่ได้นะกูบอกก่อน
ไม่ก็กูจะเอา
MKK ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ MKK ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
ยังยังไม่เอาครับ ยังไม่เอาครับ
กลัวเหรอไม่ไม่เอาก็จ่ายอะ
ครับจ่ายเรื่องอะไรครับ
เฮ้ยลองเงียบก่อนดีกว่าเพื่อน
ก็เอาเงินค่าสีสูตรไปไง
คืนไปแล้วไม่ใช่หรอ อันนี้คืนไปแล้วใช่ปะค่าสีสูตรอะ
ว่าว่าไงครับพี่พอส
โหลโหลเบพี่ชอบเคยเอาด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเอาตอนไหนครับ ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
ตอนคุณใส่สีขาวไหมครับ
แต่เขาจำได้ยังเนี่ย
พี่พี่พอดมาได้ก่อนพี่พอดพี่พอด
พี่ชอบเคยไปเอาเงินด้วยเหรอ เพื่อน
คืนไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่
บอกเขาดิ
คืนคืนไปแล้วไม่ใช่เหรอครับพี่พี่ช็อปคืนไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
คืนตอนไหนครับ ผมไม่เคยไปขอคืนนะสาม M อะ
เอาแต่เมื่อกี้บอกห้านะ
ไอ้แต่เขาจำได้ยังเนี่ยความจำมายัง
ใครมันแหลมวะเฮีย
ตอนตอนนั้นที่โดนเก็บเงินเหมือนจะมี แอล เค อยู่ด้วย
ขอโทษนะ
จำได้นะผมอยู่นะตอนนั้นอ่ะเอออยู่
จำขึ้นใจเลยแหละ
จำได้จำได้จำได้
ไอ้นายไก่แบ็กอยู่
อยู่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 ไอ้เฮียเอ้ยกูเด้งให้ได้ว่าไม่ได้เด้งเด้งไม่ได้ด้วยตอนนั้นเด้งไม่ได้เฮีย
ยิงเช็คสมองหน่อยแทง
ต่อให้กูออก MKK มากูโดนนี้ไม่ได้นะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยเช็คหน่อยเช็คเช็ค
โอ้ย
โอ้ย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 ไหลไหลไหลโดนกูไหลโดนกูไหล
ได้ยัง
โอ้ยโอ้ไหลไหลเป็นน้ำโอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวกลางอะไรเนี่ย
มึงเหนือมนุษย์มันนี่
ภาพไม่ตรงเฮียภาพไม่ตรง
นึกออกยังอ่ะ
ภาพไม่ตรงแต่ยิงไม่ล้มเลยวะ
อึ้งดิอึ้งดิอึ้งดิ
นาโนเวลอะไรวะเฮียไม่แตกเลย
นาโนเวลยี่สิบ
เล่นนี้เล่นนี้ไม่ได้กูว่าที่เล่นดอกโนใหม่ก็อย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ไม่พี่มันนี่ไงนาโนแอร์ดรอปไงมันบัก
โอ้ยไอ้ดอกเอ้ย
ตอนเล่นแอร์ดรอป
เฮ้ยนึกออกยังนึกยังไม่ออกอีกเหรอนานไป
MKK ไม่ไม่เคยเสียนะกูเชียร์นะ
เฮ้ย
MKK
เอ้า
น่าน่าจะบักพี่เมื่อกี้ออกแอร์ดรอป
กิมจิ MKK กำลังแย่นะ
พี่แบ็คอย่าอย่า
พี่ก็บ้าเหมือนกัน
ฮัลโหลโอมาอย่าอย่า
นาโนเวลตัน
ไม่รีตัวหนึ่งเฟรม
ร้องดิเอาร้องดิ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 ทิปเปิลแอค
นึกไม่ออกเอ้ยแท็กนึกไม่ออกก็ดิไม่เนี่ยแท็ก
สรุปนึกออกไหมเนี่ย
งั้นต้องรอ
จำได้อ่ะ
จำได้จำได้วันนั้นโดนไถ่
ผมผมมีพยานอ่ะผมมีพยาน
ธนาคารอ่ะโห
เคลดีก็เห็นเนาะ
เคลดีเห็นปะเห็นเนาะ
ผมก็ต้อง
อู้ยหน้ากูแม่งเหมือนพวกเป็นสิวเลยว่ะแม่งเต็มหน้าเลยไอสัตว์ยิงกู
คนในแก๊งก็อยู่หลายคนนะครับ
เฮ้ยสิวขึ้นเลยว่ะโดนยิง
เอาเรื่องอันนี้ก่อนไหมบิลลี่อะไรน่ะชื่ออะไรนะ
เอาเอาเงินคืนในกินกัน
เออเออบิลลี่เวก
นึกก่อนผมนึกไม่ออก
นี่นะจำได้นะโทรไปหลายสายอยู่ไม่รับด้วย
คุยเขาหน่อยบิลลี่
บิลลี่คุยกับเขาดิครับพี่ครับ
ครับพี่ครับ
ตีมือหนาโอนเงินผิดอ่ะ
ครับพี่ครับ
ตั้งใจ
ที่ยี่สิบห้าประมาณเดือนเจ็ดครับ
ตั้งใจ
อุ้ยนานแล้วนี่นาน
ชื่อพี่กินนามสกุลอะไรอ่ะ
เจ็ดเลยเหรอ
บิลลี่เวกอะบิดตั้งแต่บิดเป็นเดือนอะ
เงินมึงอ่ะหมดแล้ว
แต่นามสกุลพี่กินทิปเปิลเด็กไม่ใช่เหรอครับ
แล้ว
จนหรือเปล่าครับหรืออะไรไม่มีปัญญาใช้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนคืนก็ได้
ห้า
ไอ้กินมึงฝากไว้เท่าไหร่นะมึงโอนไปเท่าไหร่นะ
มันเกินแล้ว
หกแสนสองพี่หกแสนสอง
โอ้ยไอ้เหี้ยมัน
เป็นเดือนนะต้องเก็บดอกหน่อยมั้ง
ต้องเก็บดอกน้องต้องเก็บดอก
ที่นี่ปล่อยกู้ร้อยละร้อยนะครับที่นี่
ดอกต้อง
เอามาล้านหนึ่งครับเอามาล้านหนึ่งเนี่ยครับล้านหนึ่ง
เข้าแก๊งยังก่อนเปล่า
เอาดอกหน่อยน้องค่าฝากค่าฝาก
เข้าแก๊งเลยมั้งบิลลี่อ่ะ
ขอบคุณเขาด้วยเขาถือเงินไว้ตั้งหกแสนตั้งหลายเดือน
เป็นเดือนอ่ะ
เออ
ห้าหกสามครับห้าหกสามล้านหนึ่ง
บิลลี่เอ้ยสวยดิ
หมื่นนะครับ
ปะเนี่ยไอ้กินเอ้ย
ตีหมื่นหนึ่งก็ได้
เอ้ยมากูยิงคอสมองให้ปะ
ตีหมื่นหนึ่งก็ได้ครับ
มึนเลยมึนเลยมึนเลยบิลลี่มึนเลยบิลลี่
แต่บ้านเราอยู่แค่เสาไฟฟ้านะพี่สัญญาณดีอยู่สัญญาณดีอยู่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้า
ไม่ถึงไอ้กินทำไงทีนี้เอาลำบากเลยกิน
อะไรนะเขาบอกอะไรพี่บอส
ไม่มีเลยเหรอข้างๆไม่มีเหรอ
ข้างกาย
เออยืมเพื่อนดิ
ข้างๆมีไหมข้างๆมีเปล่า
ยืมเพื่อนมาดิครับยืมเพื่อนมาดิ
แม่งโดนกดว่ะคุยแม่งโดนกดว่ะ
เปล่าฮัลโหล
ตีมึนตีมึน
เออยืมก่อนยืมก่อน
ไอ้เหี้ยหัว
พวกกันทั้งนั้นแหละใช่ปะล่ะยืมได้
ตีมึนเลยตีมึนเลยตีมึนเลยน้องน้องชาย
ไหนบอกจะโอนครับโอนโอนจริงไหมเนี่ยห้าหกสาม
คุยกูมีอะไรควักมาสู้ได้ปะ
โอนไม่โอน
ยัง
ไม่ได้
ต้องบอกให้อีกที
ไม่ได้มาซื้อเรื่องไม่ได้ไอ้เหี้ยดีกว่าไปเสียตังค์
มึงมายืนค้ำกูได้ไงสัตว์ลงไปเฮียเห็นป่ะลูกพี่กูยืนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่
เหี้ยทะลึ่ง
มึงไม่เคเงียบเลยว่ะอยู่มาเป็นปีแล้ว ปีกว่าแล้ว
อะไรนะพี่เบ
ตอนนั้นเข้าแก๊งยัง
ยังอีกไอ้สัตว์
ไม่ใช่ยัง
เห็นป่ะเนี่ยรุ่นใหญ่เขายืนอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ยฮะ
เออมันเพิ่งเข้าเดือนที่แล้วนี่มันเพิ่งเข้าเดือนแปด
หรอให้ใครโอนให้เนี่ย
เคยเคยได้ยินคำนี้ปะต่ำกว่าก็ก้มก้มหน่อยดิเวลาคุยกับพี่รุ่นใหญ่
โอนมาหกแสนเนี่ยอีกสี่แสนนะครับ
มันยังไม่ได้บอบอกใครเลยมันจะโอนได้ไงวะ
วันนี้ใครอะโอนมาไหมเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ไม่บอกมันล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ล้านหนึ่งขาดอีกสี่แสน
เอาโอนได้ไงอ่ะ
ไม่มันโอนได้ไง มันยังไม่ได้วอมันยังไม่ได้คุยกับใครเลย
ไม่ได้ยกเลย
ยังไม่ได้ยกบอเลย
ยกบอยังไม่ได้ยกเลย
ภาษาลิงเพื่อนภาษาลิงลิงมาสื่อสารกัน
มันโอนให้มึงได้ไงเนี่ยเพื่อน
เอโหลเพื่อน ภาษาลิงมั้ง
ไม่คุยกับใครเลย
เอาปะกูให้อีเม็ดหนึ่งไปเคาะสมอง
เฮ้ยมาใหม่พี่โจคนนี้มาใหม่
มีมาใหม่ด้วย
มาใหม่
แน่นเต็มเต็มเต็มพี่โจจัดได้หน่อย
ไป
จะมาทำไมวะ
ไปซ่อมปะ
ไปซ้อมไปซ้อม
พี่เจ็ดพี่เจ็ด
ช่วยกันล้างช่วยกันล้างช่วยกันล้าง
เจ็ด
เผื่อแบบอยู่ด้วยกัน
พี่มันมึนเลยเนี่ยมันไม่พูดเลยเนี่ย
คน คนมาทีหลังอาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้แต่
มึงให้ใครโอน
เขาอาจจะนึกออก
โหลแรกแรกสี่แสนนะ
อยู่หน้าบ้าน
มึงให้ใครโอน
เอ ที่เป็นเอ็กบ้างอ่ะ
เอาเพื่อนมาด้วย
สี่สี่แสนสี่แสนไม่เท่าไหร่ไปให้ใครโอนนี่เยอะบอกตอนไหน
คนคนที่ไม่ได้ไปบ้านที่เป็นเอ็กมึงไม่ต้องเป็นควายไปให้มันยิงนาโนนะไอ้เหี้ย
โอนมาก็เงินฟรีไม่เป็นไร
มาทำไมวะ
เฮ้ยมึงเงียบทำไมนี่
เฮ้ยมึงไม่รู้จักใช่ไหม
ช็อกอยู่ช็อกอยู่พี่ต้มช็อกอยู่แบบนึงดิ
หลับแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ช็อกอยู่
ไอ้เหี้ย
มึงก็แทงกูอ่ะมึงก็แทงกูอ่ะไอ้สัตว์ก็แทงกูอ่ะ
เว้ยติ๋มเฉยไอ้สัตว์
เครื่องแรงระวังแกงหกเลย
เรื่องนี้เรื่องนี้น่าสนใจ
เรื่องไงน่ะ
โอนได้ยังไง
ไอ้เหี้ยนี่มันให้ใครโอนเนี่ย
เฮ้ยมึงเงียบทำไมนี่
ให้ใครโอนอ่ะบิลลี่
ให้ใครโอนนี่เฮ้ย
ถ้ามันพูด
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ขอชื่อได้ไหมครับ
พี่กินคนโอนชื่ออะไรพี่กิน
ขอชื่อคนโอนได้ไหม
มึงชื่ออะไร
มายูโรสเนี่ยมายูโรส
ไอ้กิน
มายูโรส
ไม่ไม่ใช่
ไม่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 ใช่
ไม่รู้จักอ่ะ
อ้าว
อ้าว
แล้วเขารู้ไอดีพี่ผมได้ไงอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เขารู้ไอดีพี่ผมได้ไงอ่ะ
แล้ว
แล้วโอนตรงจำนวนด้วย
ในทวิตไม่มีโอนผิดนะ
โอนผิดปะไอ้กิน
ไม่มีไม่มีไม่มี
โพสต์ทวิตถามก่อนน้องกินกินโพสต์ทวิตถามก่อน
ใครไว้เหี้ยมาอยู่
ไม่ใช่หกแสนเนาะ
เอาโอนมาก่อนครับล้านหนึ่งห้าหกสาม
ค่าอะไรอ่ะ
เออไม่ใช่พวกเขาโอนไม่ใช่พวกเขาโอน
พี่พี่กินอย่าลืม
ถ้าถ้าคนอื่นโอน
เจ้าของนะครับ
เออเดี๋ยว
เขาน่าจะโอนผิดไอ้กินเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคืนเดี๋ยวค่อยคืน
เออเอาร้านนึงก่อน
ทำมิ่งดีว่ะเฮีย
เป๊ะด้วยสงสัยสุ่มโชคถูกดวงด้วย เลขตรงเป๊ะ
โหลเฮ้ยมึงได้ฟังที่เขาพูดกันไหมเนี่ย
กูเบากูเบาไอ้สัตว์
เฮ้ย
มันมันเยอะจังวะไอ้เหี้ยมันคนเยอะจังวะ
ไม่มีกันครับพี่
โหลแก๊งก็ใหญ่ไม่มีเหี้ยอะไรสมองเปล่าไม่มีอ่ะ
บิลลี่
ลิง
คำพูดมึงเหี้ยมาก
ไปยืมเพื่อนมา
ในบัญชีแล้วมึงซวยไอ้สัตว์
โอ้ยมีปัญญาบิดไม่มีปัญญาคืนเหรอมึงไอ้เอ๋อ
หุ้ย
ยังอีก
แม่งเบา
ยังอีก
ไอ้ลิงไอคิวมันต่ำพี่พอสมันประมวลผลช้าไอ้เหี้ย
ตอนมาแล้วนี่เจ้าเจ้าเจ้าไอ้ควย
เฮ้ยเริ่มมานะเริ่มมานะคนเริ่มมานะเริ่มมานะเริ่มมาเติมแต่คนที่มา
ไหนคนที่มาใหม่มานี่มาหากูนี่
เออ
สรุปมันจะคุยไหมเนี่ย คนไหนคนไหนที่มาคุยครับ MKK อันนี้คือมาคุยดีๆนะไม่งั้นผมก็ทำเหมือนพวกคุณละทำเหมือนพวกคุณทำเหมือนโฮปอะเอาเอาแบบนั้นไหมที่ชอบเลื้อนใส่แก๊งที่ไม่พร้อมอะเอาปะ
เออเอาเปล่าเอาเปล่า
เอาดิเวรกรรมเวรกรรมมัน
กูว่ามึงน่าชอบนะ เล่นงัดร้านโดนไถเกาะอะไรพวกเนี้ย
เออ
มึงชอบเปล่ามึงชอบ
เอ้ยเกาะกูไม่เต็มตัวว่ะขอเกาะหน่อยเดี๋ยวพี่ก้าพี่ก้าเกาะเต็มปะพี่ก้าไปไหนวะพี่ก้านี่ในตัวมีเกาะปะเนี่ย
มีก็ทิ้งไปเลยพี่
ที่มันแอกเอ้ย
พี่เบิร์ดมานี่
ขอเกาะไปขอเกาะหน่อยเราเพิ่งมา
ตามมึงเว้ย
เออเออ
โหลโหลขอก่อนหน่อยลิง
เออ
สอง
ขอก่อนเมื่อไหร่ตังกูเมื่อไหร่ได้เนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ให้
เฮ้ย
คุยตังกูเมื่อไหร่ได้เนี่ยโจร
เงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้วเว้ย
มันคุยกันยังไงว่ามาก็ยืนเงียบกันหมดไอ้เหี้ย
เงียบอีกแล้ววะ
หรือว่าตรง
ตอนเล้าเลย
สัญญาณไม่ค่อยดีเปล่าวะพี่
ยกหน่อยยกหน่อย
ตรงนี้สัญญาณไม่ดีเปล่าแต่ว่าบ้านเราอยู่ใกล้เสาไฟฟ้านะน่าจะสัญญาณดี
เสาไฟฟ้าขวามือ
สัญญาณดีนะตรงบ้านเราเนี่ย
มีซ้ายขวาเลยเสาไฟฟ้าซ้ายขวาเลย
เออโอ้โห
เยอะอะเยอะอะ
ฮาเหล
กลัวแพ้จัด
ฮาเหล
เขามาสองเดือนเอง MKK สู้ดิวะ
เอาเอาไงครับจะจะคุยป่ะน่ะ คนไหนที่มาคุยอะสรุป
ครับผม
ก็นั่นแหละครับเรื่องที่เล่าไปทั้งหมดอะคือจะเอายังไงครับสรุป
ระดับหัวเมือง
ไอเรื่องไอเรื่องเงินอ่ะผมไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะว่าน้องเพิ่งเข้าแก๊งมาครับ
ไอหัวงอกงอก
เข้านานแล้วครับเข้ามาแล้ว
ไม่ไม่เอางี้เข้าเข้าเข้าหรือไม่เข้าตอนนี้อยู่ในแก๊งปะล่ะตอนนี้อยู่ในแก๊งปะมึงรักเปล่าน้องในแก๊งมึงอ่ะเออมึงก็รับผิดชอบหน่อย
ร้านเดียวงี้
ไม่แต่มันเป็นเรื่องจากนอกแก๊งเว้ย
เคลียร์ให้มันจบเคลียร์เรื่องก็ได้ครับ
เมื่อกี้ก็บอกอะไรนะไม่ไม่
ไอ้นายเราตี
ไม่รู้เรื่อง
ล่าสุดวันไหนวะ
เรื่องเสียแล้วรู้เรื่องอะไรบ้าง
ไม่รู้อ่ะเพื่อนกาก
ไม่ไม่แต่ว่าเรา
บอกไม่รู้เรื่อง
นี่ล่าสุดที่ที่เราเล่นกับเอ็มซีก็ก็เจอนะคนนี้นายนายนายเห็นไหมบิลลี่นะเห็นเนาะ
อาวุธหายอาวุธหาย
ที่ที่เราโดนที่เราอุ้มเขาอาวุธหายไงจำได้
มันเด็กหายเหรอนาย
อาวุธหายพี่
โอ้โห
เพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
แสดงว่าเงินมึงอยู่ในอาวุธไอ้กิน
จริงๆ
ไปขึ้นใหม่แล้ว
เออเงินมึงไปขึ้นใหม่ละ
มามาโอนมาก่อนห้าหกสาม
มันแทงไม่ได้เว้ย
ถ้าอยากได้มึงต้องไปเอาอาวุธชิ้นนั้นมาคืน
ไม่ถ้ามันไม่คุยก็ยืนอยู่ยืนอยู่อย่างนี้แหละ
ก็แทงดิก็แทงดิก็แทงดิ
บัดเดย์อยู่ในวอลปะ
อุ้ยเบรกมาทับผมได้อุ้ยไหลไหล
ไปบอกไปคุยพี่เดย์บอกคุยสภาไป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 คุยสภาเลยจบไม่จบ
เอ้ยไปไป
พี่แท็กพูดนานแล้วเอาน้ำส้มไปครับ
น่ารักไอ้สัตว์
เพื่อจะชื่นใจ
เฮ้ยตัวปัญหาไอ้เหี้ยมึงอะตัวปัญหาเนี่ย
เบปัด
มึงเงียบทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โหลครับไหนบอกจะเอาบิลลี่มาคุยครับไม่เห็นคุยเลย
นี่ไงเนี่ยตัวปัญหา
ยืนอึ้งน้ำลายยืดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยสภาได้ครับ
อะไรนะครับ
คุยสภาก็ได้
ไปดีครับไปไปคุยสภาไป
ตอบกลับนะ
โอ้ย
โอ้ยได้เล่นว่ะ
ไม่ยื้อไม่ยื้อ
กูว่านะไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับเฮ้ย
เฮ้ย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 พี่เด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 ควายไม่ได้แทงกูไอ้โง่
เฉยไปเลยไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
เฮีย
ยืนนิ่งๆ
สวยพี่เดสวยสวยสวยไอ้เฮีย
มึงยืนนิ่งๆดิ
ไม่ได้แทงทุกคนยกเว้นเราเว้ยคือไอ้น้องไว้ไอ้ที่มันแอคเอ้ยคนที่อยู่หน้าบ้านก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ
สรุปมีเรื่องเหรอ
มีมีเดี๋ยวไปสภานะไปสภาไป
ไม่แต่มันไอ้นี่เว้ยมันมันเกินมันเกินมันเกินแล้วมันเกินแล้วเว้ยมันเกินสองวันมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมพี่เดช